โกมุมมัว
ไปไปทางไหนต่อไปทางไหนต่อ
โกชี้โอ้ยใครเบียดมาเนี่ย บิ๊กบอส
เออมันจะไม่โดนลาวา
เฮ้
โอ้เข้าใจแล้ว
ยมาครับคุณผู้ชม
ลาวามันจะไล่หลังมา
ไปเล่นทางเราไปเล่นทางยากนะ
ใช่
ใช่ เราเอาไปทางง่ายดีกว่า
แปดคนนะเนี่ยเรามีทั้งหมดแปดคน
เรารู้แล้วเรารู้แล้วว่าต้องไปยังไง
ฉันไม่ไปหรอกฉันไม่ปีนหรอก
ปีนไม่ปีน
เฮ้ย อย่าต่อยกันอย่าต่อยกัน
ช้า
โอ้โหทุกคนต่างมุ่งมาในทางเดียวกัน เอ้ โกมุมมัว
ไปไปทางไหนต่อไปทางไหนต่อ
โกชี้โอ้ยใครเบียดมาเนี่ย บิ๊กบอส มาเบียดฉัน นั่นไงตกเลย
อุ้ยทำไมมันไหลมันเร็วจัง
แล้วเราจะขึ้
เรื่อยๆ
นี่ไงนี่ไงอย่างโปร
นยังไง
โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ้ยตกอีกแล้วอืม
ดี
อะไรคุณนัทจะเล่นขี้โกงเหรอ
โอ้ยล่วงลาวาตายไปแล้วอ้ายเป็นคนดูไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยตกอีกแล้ว
อุ้ยลนลนลน ลาวาจะมาแล้วไม่นะ
ไม่นะไม่นะเฮรี่
ล่วงไวมากเลยทำไมนะทำไมกันนะทำไมทำไม
ทำไมป้าเก่งจังเลย
ตกลาวาไปแล้ว
ฮึบ ตกเหมือนกัน
ร้อน ลาวาไปแล้ว
ตกไปเหมือนกันโอ้โหจะโกงหน่อยไม่ได้เลย
เป็นทางไหนกันนะ
เออเขาไปทางไหนกันนะ
ทางนี้ตกทางนี้ตกโอ้ยคนพี่พ่อ
กระโดดขึ้นฉันกระโดดไปตรงนั้นปุ๊บแล้วมันฉันโดนติ้วแล้วมัน
มาแล้ว